สวัสดีค่ะที่รักค่ะ หายไปหลายวันไม่หายไปไหนหายไปเคลียร์ออเดอร์มาให้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ
สามวันรวยสามวันรวย
อีกสามวันรวยจ้ะ วันนี้ชุดสามตัวเด่นนะคะชุดสามตัวเด่นนะคะแล้วก็สามตัวแดงอาจารย์ชัดมาเลยเลขในฝันมาพรุ่งนี้นะคะนะเลขนอนมานะ สวัสดีที่รักเข้ามายังจ้า มาแล้วรายงานตัวหน่อยจ้ะพี่จ๋าคิดถึงกันไหม อาจารย์แค่หายไปแพ็คสินค้ามาด้วยนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้ล้อเล่นเลยนะคะ ที่มีคนแนะนำว่าอาจารย์อย่าเพิ่งไลฟ์สดเลยค่ะเขาว่าไงนะคะ อาจารย์อย่าเพิ่งไลฟ์สดเลยนะคะ
ก่อนไลฟ์สดไปแพ็คของก่อนค่ะ
ไปแพ็คของกันนะคะไปมาจริงๆที่ราคากล่องบาทค่ะ ไปมาจนกล่องบาทเลยเห็นไหมนี่โอ้โหเอาอ้อนแฟนเพจสักนิดนึง กล่องบาทเลยทีเดียวที่รักแล้วก็ไปร้อยหินมาด้วยนะ <laughs> นะคะไปมาจนกล่องบาทเลยเห็นไหมที่รักนี่
ชูให้ดีนะคะชูให้ดี
ไม่น่าเชื่อชูดีอาจารย์หนูชูดี ชูอย่างนี้ก็ได้ในกล่องบาทเห็นไหมคะเนี่ย นะ
ไปแพ็คของมาค่ะ
คิดว่าประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปแพ็คของมาจ้า
มีของวันนี้มีขาดตกบกพร่องของวันนี้เก้าสิบกว่ากล่องเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าให้น้องไปส่งให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะพี่จ๋านะคะพรุ่งนี้น่าจะได้รับมากนะคะ <laughs> สวัสดีพี่รักค่ะขอบคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะสวัสดีคุณอนุมาจ้าสวัสดีคุณหน่อยสวัสดีคุณถ้าสดชื่นเลยนะคะพี่จ๋านะคะนะ เลขสูตรบอกหมดเลยนะที่รักใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้จันแค่หน่อยได้ไหมที่รักค่ะนะคะเราจะได้พูดกันแบบว่าทีเดียวแล้วก็ไหลลื่นไปเลยนะคะอาจารย์ชัดจะสวดมนต์หลังจากที่อาจารย์เคบอก หวยเรียบร้อยแล้วโอ้ยเออมาได้มาได้กราบขออภัยบอกแนวทางการซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ คิดถึงพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะนะ เรียกได้ว่าตอนนี้แพ็คทั้งที่ ที่สาขาที่อ่าอุทัยที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ที่บ้านนะอาจารย์เค อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะอาจารย์ชัดก็แพ็คอาจารย์อาจารย์ก็แพ็คใช่ไหมคะ <laughs> ที่บ้านนะพี่สาวน้องสาวอะไรช่วยกันแพ็คหมดเลยกลัวว่าไปไม่ทันเพราะว่าปกติแล้วอะเราจะจุดคืนวันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็พิมพ์แล้วเย็นๆแล้วก็แล้วก็พิมพ์ออกมาพิมพ์ใบออกมาแล้วก็สามารถที่จะส่งได้ตั้งแต่เย็นวันที่สองเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ยอดทำบุญดีกว่าไปซื้อหวยอะห้าหมื่นแปดพันห้าสิบเก้าบาทห้าแปดศูนย์ห้าเก้าค่ะนะคะ พี่อุมารินบอกว่าใบละร้อยนะคะใบละร้อยซื้อสักคนละใบครึ่งใบค่ะที่รักครึ่งใบห้าสิบบาทแบ่งเพื่อนๆนะ <laughs> อาจารย์ชัดบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ใบละห้าบาทสิบบาทไม่มีหรอกอาจารย์เคว่านะคะ <laughs> ยังไงอะนะมนจะมาแล้วนะพอไหมพอไหม พอไหมจ๊ะ นะคะ เขาได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมาอย่างละหนึ่งใบโหน่ารักจัง
อ่ะ อ่ะ อาจารย์คะ
เลขขันน้ำมนต์มาจ้ะ นะพี่ๆต้องส่องเองนะคะในนั้นอาจารย์เคเห็นตัวเลขเป็นสามตัวเลขนะคะ เดี๋ยวดูพี่ๆซิบางท่านบอกว่าเห็นแค่สองตัวเลขนะคะเรามาเริ่มกันที่ ภาพแรกอาจารย์แช่แช่นานหน่อยนะคะก่อนสลับนะคะ อ่าให้พี่ๆมองก่อน อาจารย์เคไม่ได้มองมุมนี้นะคะเดี๋ยวบอกพี่ๆไว้ก่อน แต่บางคนเขามองมุมนี้อาจจะอาจจะโอ้ใช่ก็ได้บางครั้งเราต้องยอมรับว่าคอส่องคอส่องขันน้ำมนต์แล้วขันน้ำมนต์ อาอาจารย์ที่ทำพิธีให้ที่คำชะโนดนะคะโหนที่ทำพิธีให้ที่คำชะโนดเนี่ย นะคะเขาไม่ได้เขาไม่ได้จับ เทียนแล้วก็ หยดนะคะเขาเหน็บกับธูปไว้นะคะเขาหยดมาเป็นรูปร่างของเขาแบบนี้เองนะที่รักนะคะ อ่าที่รักเห็นกันชัดเจนไหม เห็นกันชัดเจนไหมที่รักได้อะไร คิดว่าเลขอะไรบ้างคะพี่รุ่งทิวาบอกว่าหกสามห้านะคะเก้าสามห้านะคะมีใครอีกไหนแหวนใบมะกอกได้วันนี้จะปล่อยแหวนใบมะกอกสีเงินให้จะตัดจากล็อตล็อตขายปลีกมาสักหน่อย <laughs> เจ็ดเก้าสามเห็นไหมแต่ละคนก็มองไม่เหมือนกันนะคะ อ่าสามห้าเจ็ดนะอ่าพี่ที่อาจารย์แค่มองมุมนี้ อาจารย์ยังชัดค้างมองมุมนี้อยู่ไหมจ๊ะ
ค่ะอยู่ค่ะ
อ่าอาจารย์แค่มองมุมนี้ที่รักที่อาจารย์แค่เห็นเป็นสามตัวเลขอ่ะอาจารย์แค่มองมุมนี้ ที่รักมองมุมนี้หรือเปล่าถ้ามองมุมนี้ที่รักเห็นเป็นอะไรกันบ้าง ที่รักเห็นอะไรเป็นเลขอะไรที่ชัดสุด บางคนก็จะบอกว่าสามห้าห้าสามชัดสุดนะ
คือมัน คือมันชัดเจนมากอ่ะ
อืม พี่พี่ดูซิพี่พี่เห็นเป็นอะไรกันบ้างฮัลโหลที่รักเห็นไหมคะพี่สำรานบอกหายคิดถึงอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ให้ก็คิดถึงพี่ๆค่ะนะคะไปนั่งแพ็คกล่องอยู่
อ่ะมาสามสุดปัง
สามตัวสุดปังนะคะเลขแรกค่ะอาจารย์พิมพ์ให้พี่ๆหน่อยค่ะสามหกศูนย์ระวังกระดกเป็นสามเก้าศูนย์
มันมีเป็นชุดอยู่แล้ว
อ่ะอาจารย์ขึ้นเลยงั้นอะ
ทั้งชุดเลย
ชุดชุดขึ้นทั้งชุดเลยก็ได้จ้ะ สามตัวสุดปังที่รักจ๋าสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์สามสี่ห้าแปดเจ็ดห้าเลขที่เน้นให้สีแดงอาจารย์ตัดเลขที่ไม่เน้นออกเลยก็ได้ค่ะ นะอาจารย์ตัดสามหกศูนย์ให้หนูหน่อยค่ะหนูเน้นสามสี่ห้าและ แปดเจ็ดห้าค่ะ สามสี่ห้าและแปดเจ็ดห้าค่ะ ทันไหมจ๊ะที่รัก นะอาจารย์เคน่ารักขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะ นะคะแปดแปดสามแล้วใช่ไหมจ๊ะอ้าวเรามาเน้นกัน
ขึ้นให้เลยแล้วกันว่าจะถูกใจอาจารย์หรือเปล่าว่าจะตรงใจหรือเปล่า
อ่าไหนถ้าไม่ใช่หนูบอกเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะคะ <laughs>
อ่า
เดี๋ยวแฟนเพจดูอาจารย์ชัดสิ พี่พี่อะไรเอ่ยพี่จ๋าพี่อะไรนะเดี๋ยวนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว พี่ดาวอะไรเอ่ยนามสกุลภาษาอังกฤษข้างหลังอาจารย์แค่อ่านไม่ทันเลยค่ะพี่จ๋าทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะนะคะทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยจ้ะที่รักค่ะนะคะนะ อาจารย์ชัดเลือกเก้าสองห้าค่ะนะคะ อ่ะ ใช่ อาจารย์แค่เลือกสี่เจ็ดหนึ่งค่ะเลขแรกนะคะและตั้งใจจะเลือกเก้าสองห้าเป็นเลขที่สองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆนะคะ capture ได้เลยอันนี้ซื้อเฉพาะสามตัวท้ายลอตเตอรี่ บางคนบอกว่าอาจารย์หนูอยากลุ้นรางวัลใหญ่อะอาจารย์บอกหกตัวได้ไหมบอกไม่ได้บอกได้แค่สามตัวที่รักค่ะข้างสามตัวข้างหน้าที่พี่ๆไปดีดเน้นเอาเองเด้อนะคะสามตัวข้างหลังนะคะสามตัวข้างหลังรางวัลใหญ่เน้นให้มีสี่เจ็ดหนึ่งและเก้าสองห้านะคะเป็นการคำนวณความน่าจะเป็นนะที่รักนะคะ เป็นการคำนวณความน่าจะเป็นเด้อที่รักไปดีดสามตัวหน้าเองนะหมายถึงว่าเราไปลุ้นเอาสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะอาจารย์แค่ลุ้นให้แล้วอาจารย์แค่คำนวณให้นะคะนะเป็นหลักการคำนวณความน่าจะเป็นให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะที่รักนะคะ
อ่าวันนี้นะครับหกแปดศูนย์นะครับเป็นเลขที่อาจารย์ชัดนะครับได้อ่าตั้งใจให้กับแฟนเพจนะครับในงวดประจำวันพูดพูดงวดไม่ได้นะพูดงวดไม่ได้ ตั้งใจให้ในในครั้งนี้เลยนะครับนะหกแปดศูนย์นะครับเนื่องจากนะครับมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์ชัดนะครับที่มันมีผลกับการที่นะครับ รถนะครับรถนะครับที่อาจารย์ชัดเนี่ยให้ไปจอดประจำที่ประจำตำแหน่งนะครับใน หน้านะครับหน้าสถานที่บริษัทนะครับนะก็ คือด้วยหลายๆครั้งนะครับที่รถนะครับแต่ละคันที่อาจารย์ชัดเอาไปจอดนะครับแล้วก็นำไปจอดเนี่ยนะครับมันก็มีผลนะครับในเรื่องของเลขกันนี่วันนี้อาจารย์ชัดนะครับผ่านไป สองสาม วันที่ผ่านมาอาจารย์ชัดก็คุยกันกับน้องน้องๆกับพี่ๆนะครับที่ อยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่บ้านอาจารย์ชัดอยู่ที่บริษัทอาจารย์ชัดก็เลยคุยกันบอกเออครั้งนี้มันดูมันดูแบบแปลกๆเหมือนเหมือนตั้งใจเลยนะเหมือนตั้งใจที่รถคันนี้นะครับได้มาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่ง ตำแหน่งโชคอ่ะพูดง่ายๆว่าตำแหน่งโชคนะครับรถคันนี้มาจอดอยู่ในตำแหน่งโชคก็รถคันนี้นะครับ เป็นรถของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะครับในละแวกบ้านเดียวกันของอาจารย์ชัดนี่แหละนะครับนะรถพี่ท่านนี้นะครับปกติจะไม่ได้จอดตรงนี้เป็นระยะเวลาหลายๆวันติดกันนะครับก็มีเหตุทำให้พี่ท่านนี้เอารถมาจอดในจุดตำแหน่งที่ว่าจุดโชคเนี่ยนะครับจุดตำแหน่งของโชคเนี่ยนะครับ จอดเป็นระยะเวลาติดต่อกันมาสามวันติดแล้วนะครับอาจารย์ชัดอาจารย์อาจารย์ชัดนะครับพี่สาวน้องสาวแล้วก็อาจารย์เข้เนี่ยเดินขึ้นออฟฟิศนะครับเดินขึ้นออฟฟิศลงออฟฟิศเนี่ยเราก็จะเห็นรถคันนี้อยู่เป็นประจำเลยซึ่งเป็นรถแบบซึ่งเป็นจุดประจำตำแหน่งของโชคลาภนะครับอาจารย์ชัดก็เล็งจังเลยว่าทำไมรถคันนี้นะพี่เขาไม่ยอมออกไปไหนสักทีแต่จอดอยู่ตรงนี้มาสามวันแล้วนะครับแล้ววันนี้อาจารย์ชัดก็ยังผ่านไปผ่านมาเอ๊ะมันเอะใจมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะครับเอาก็เลยรู้สึกเอ้ย มองป้ายทะเบียนพี่เขานะครับเนื่องด้วยนะครับเนี่ยนะอาจารย์ชัดเนี่ย ชอบต้องบอกว่าชอบด้วยส่วนตัวนะตอนที่ออกเก้าเจ็ดสองนะเราตอนที่ออกเลขทะเบียนรถเนี่ยอาจารย์ชัดก็เอารถไปจอดในตำแหน่งประมาณนั้นนะครับอาจารย์ชัดก็เลยเห็นว่าเออรถทะเบียนรถทะเบียนของพี่เขาเนี่ยนะครับจอดอยู่ตรงหน้าออฟฟิศเราเนี่ยจอดตรงหน้าบริษัทเราเนี่ย จอดมาสามวันติดแล้วนะจอดมาสามวันติดไม่ขยับไปไหนเลยนะครับไม่ขยับไปไหนเลยเรารู้สึกว่าเออหรือว่านะตั้งใจที่จะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเพื่อบอกเราสักอย่างนึงหรือเปล่านะครับเราก็เลยรู้สึกเออชอบนะเลขนี้ก็เลยบอกน้องสาวบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวซื้อเลขนี้ให้พี่เลยเลขเนี้ยพี่รู้สึกว่าเห็นแล้วชอบรู้สึกเห็นแล้วชอบเลยเพราะว่าจอดมาทั้งหมดสามวันติดกันแล้วเห็นแล้วรู้สึกว่าผ่านไปสามวันติดกันเราก็ยังเห็นอยู่เราผ่านไปเราก็ยังเห็น ที่จริงแล้วทะเบียนรถคันนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวเลขด้วยกันนะครับเลขแรกเขาคือจะเป็นเลขแปด แปด หก แปด ศูนย์ทะเบียนรถคันนี้นะครับเขาจะเป็นแปด หก แปด ศูนย์นะครับเป็นของพี่ที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเดียวละแวกในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็เอามาจอดตรงนี้ประจำตำแหน่งเนี้ยนะครับทั้งหมดสามวันติดแล้วนะครับถ้าจอดอีก สองสาม วันจนถึงวันวันที่หวยออกเนี่ยนะครับก็ หลายวันติดนะเนาะหลายวันติดเออด้วยความที่เราอ่ะผ่านทุกวันเห็นทุกวันนะครับแล้วด้วยความที่อ่านป้ายมองป้ายทุกวันเรารู้สึกเออมองจนเราชอบเลขไปเลยมองจนเราชอบเลขนี้นะครับพอชอบเลขนี้ปุ๊บก็เลยมาเล่าให้น้องฟังเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวก็บอกว่าเออเห็นจอดหลายวันเลยเหมือนกันนะครับแล้วเลขก็สวยเราก็เลยเอาจัดซะเลยนะครับซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับซื้อลอตเตอรี่เลยซื้อเลยนะครับหกแปดศูนย์เรียบร้อยนะครับนะงวดนี้นะครับเป็นเลขทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถแต่ไม่ใช่รถของตัวเองนะเป็นของพี่นะครับที่ระแวกบ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเลขเป็นเลขที่จอดอยู่ในตำแหน่งโชคลาภที่อาจารย์ชัดชอบเอารถไปจอดนะครับ นะอ่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้เล่าให้ฟังว่าที่มาของเลขหกแปดศูนย์นะครับนะไม่ใช่เลขไม่ใช่เลขอ่า ไม่ใช่เลขสูตรนะครับไม่ใช่เลขอ่าเด็ดไม่ใช่เลขดังไม่ใช่เลขอ่าที่คำนวณหรือว่าเป็นเลขที่ได้มาจากพิธีอะไรต่างๆนะครับเป็นเลขที่เห็นแล้วชอบเห็นแล้วปิ๊งอ่ะพูดง่ายๆเห็นแล้วชอบเห็นแล้วปิ๊งเหมือนกับเลขทะเบียนรถตัวเองนะครับตามมาทุกงวดตามมาหลายๆงวดจนสุดท้ายก็มานะครับได้ เก้าเจ็ดสอง ไปงวดนั้นนะครับปังๆเลยนะครับสามตัวตรงแต่งวดนี้อย่างที่บอกครับหกแปดศูนย์เป็นเลขของทะเบียนรถของพี่ที่อยู่นะครับใกล้ๆกันนี้นะครับและเขาจอดอยู่ในตำแหน่งที่เราชอบพอดีจอดอยู่ในตำแหน่งที่เรารักเราชอบพอดีนะครับและเราก็เห็นทะเบียนรถเขาแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันมันมันสวยอ่ะมันใช่อ่ะนะครับมันใช่สำหรับงวดนี้เนี่ยนะครับเราก็เลยโอเคนะครับลอง นะครับติดไม้ติดมือกันไว้สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ถือโอกาสมาบอกกับแฟนเพจเลยแล้วกันเพราะเลขนี้เป็นเลขที่ชอบในงวดนี้นะครับแล้วมีอีกหนึ่งเลขที่ชอบมากๆเลยนะครับ นอกจากสามตัวแดงแล้วนะครับมีอีกหนึ่งเลขที่ชอบมากๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะอาจารย์ชัดฝากแฟนเพจทุกคนที่ดูในไลฟ์สดนี้พรุ่งนี้มาชมเลขธูปกัน เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะบอกว่าเลขที่อาจารย์ชัดชอบมากๆนอกจากสามตัวแดงแล้วนะครับนอกเหนือจากสามตัวแดงวันนี้เลขที่อาจารย์ชัดซื้อมากที่สุดในงวดนี้นะครับเลขที่มั่นใจเลขที่เน้นมากที่สุดบอกน้องสาวเลยว่า พี่ไม่รู้เป็นยังไงว่างวดนี้พี่ตั้งใจพี่พี่รู้สึกว่าเลขนี้มันเป็นเลขที่พี่ชอบมากมันเป็นเลขที่พี่ซื้อเยอะที่สุดเลยนะครับและเป็นเลขที่เรารู้สึกมันมันเหมือนมันเป็นเลขที่ใช่จริงๆอ่ะนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะบอกเฉลยตอนเลขธูปเปิดเลขธูปแล้วนะครับจะเล่าให้แฟนเพจฟังว่าทำไมถึงซื้อเลขนั้นแล้วทำไมถึง ได้ซื้อเยอะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกว่าเลขอะไรนะครับนะวันนี้บอกไม่ได้เพราะมันมีผลกับเรื่องของเลขธูปด้วยนะครับมันมีผลกับเรื่องของเลขธูปด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตไว้บอกพรุ่งนี้ในเลขของที่อาจารย์ชัดซื้อเยอะที่สุดในงวดนี้นะครับเป็นเลขที่ชอบมากที่สุดนะครับเลขที่รองลงมาคือเลขนี้แหละนะครับหกแปดศูนย์เพราะว่า เห็นเลขรถทะเบียนคันนี้